มันไม่ยอมกินเหยื่อเลยลูก
มันอยู่ ตื่นอยู่ไหนอะ เหยื่อ
มัน
มันนะ
ปลานิล เห็นไหม มันไม่ยอมกินเหยื่อเลยลูก ไปแล้วไปหมดแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ด้วยลูกตัวนั้นตัวใหญ่ด้วยนั่นน่ะ น่ะตัวใหญ่ด้วยมันไม่ยอมกินเหยื่อนั่นนั่นนั่นไปแล้วมันไปแล้วนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนั่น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  น่ะเหยื่ออยู่ตรงหน้ามันไม่ยอมกินเลยลูก หายแล้ว
นั่นนั่น
ไหนไหนไหนมันไปแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันไม่ยอมกิน มันไม่ยอมกินเลยเห็นไหมนั่นน่ะสองสามตัวน่ะ ตั้งหลายตัวน่ะมันไม่ยอมกินเลยดูนั่นน่ะ มันกินแล้วลูกมันกินเหยื่อแล้วลูก ไม่ยอมกินเลยลูกเห็นไหม อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะมันไปแล้วน่ะมันไปแล้วตั้งหลายตัวนั่นน่ะมันไปแล้วนั่น ดูนะครับขนาดเหยื่ออยู่ใกล้ๆนะครับมันยังไม่กินน่ะ ดูนิสัยปลานิลนะครับนะ นี่กองเหยื่อ มันไม่ยอมเข้าไปกินเนี่ย นะปลานิล มีหลายตัวน่ะนะไปแล้วน่ะน่ะ ขนาดปลานิลเล็กยังกินเหยื่อยากขนาดนี้นะครับ
ตอนเด็กๆมันนะ
เนี่ยเห็นไหมมาเห็นไหมมาหาเหยื่อแล้ว นานๆแต่มากินทีนึง เห็นไหมครับเห็นนะ ไม่ต้อง ไหนไปเลี้ยวนั่นมันกำลังกินเหยื่ออยู่นั่นเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม นั่นมันกินเหยื่อแล้วนั่นน่ะเห็นไหมนั่นตั้งหลายตัวนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมนั่น อย่าไปอย่าไป หนีแล้วหนีแล้ว มีหวงด้วยครับมีหวงด้วยเห็นไหมมันหวงเหยื่อด้วยลูก ไปแล้วไปแล้วนั่นนั่นนั่นมันไล่แล้วมันไล่แล้วนั่น นั่นไปแล้ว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 นั่นนั่นนั่นโอ้มีไล่มีหวงด้วยครับมีหวงของด้วย โอ้หลายตัวด้วย เนี่ยตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ เนี่ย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  เหมือนมันเป็นเจ้าถิ่นเลยครับมันไล่เขาครับตัวใหญ่มันจะไล่เขา เหมือนมันหวงเหยื่อนะครับ คุมตัวใหญ่คุมเหยื่อไม่ไปไหนเลย ดูนะครับนิสัยของปลานิลนั่นเนี่ย